ผู้เข้าร่วมพิธีการประกาศเจตนารมณ์ขับเคลื่อนจังหวัดเชียงใหม่สู่จังหวัดคุณธรรมต้นแบบนะครับได้ร่วมกันในการประกาศเจตนารมณ์การขับเคลื่อนจังหวัดเชียงใหม่สู่จังหวัดคุณธรรมต้นแบบนะครับเราจะกล่าวไปพร้อมๆกันนะครับ สนับสนุนสมาชิกขององค์กร ให้ได้รับการพัฒนาตนเอง เพื่อให้มีพฤติกรรมด้านคุณธรรม ดังนี้ 1. เราจะร่วมกันส่งเสริม พัฒนา ชุมชน องค์กร